วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราไก่บ้านนะครับ อ่าอันดับแรกเลย
ไก่บ้าน
ผัดพริกแกงก่อนเลยครับ
ผัดกะเพราไก่บ้าน ไอ้แกมาดูผัดกะเพราไก่บ้านกัน ไก่ครับพ่อพ่อ
ใส่ไก่ลงผัดได้เลยนะครับ ผัดกะเพราไก่บ้านยั่วๆนะครับ วันนี้เราจะผัดไปกิน ในเมืองกัน ปรุงเครื่องนะครับ
เที่ยว
แซ่บ ตอนนี้รอให้ไก่สุกนะครับ เราปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ใบกะเพราเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอให้ไก่สุกก่อนนะครับ ให้มันเดือดก่อน ใส่ใบกะเพราแล้วครับ เผ็ดไก่บ้านนะครับ ใส่ใบกะเพราเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับนี่ คนก็เสร็จแล้วครับ สีสันน่าทานมาก รสชาติอร่อย แซ่บๆพี่น้อง